เจ้าเฮ็ดบาปยังไงอ่ะ โอ้ยบางทีครับ คนงามๆมันเนี่ยโอ้ย มุนอุ้ยเพื่อนทั้งสิ้น โอ้ย ทหาร เจ้าเฮ็ด เป็นทางเลย
แต่ก่อนน้ำเต็มนะครับคุณครูน้ำเต็มตรงนี้เลยตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้ว
น้ำแห้งหมดแล้วครับ โอ้ ทหารครับทหารทหารหมวกแดงทหารสีแดงครับเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งทั้งปลายมันกัน นิดหน่อยนิดหน่อยเหรียญน้ำจนเบิด อ้าวฝ้ายทำไมไม่เปื้อน
มาเห็นหนูกอดคู่มา
ไม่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  ไอ้ฝ้ายไม่ไม่ปูนาวะบ้าบ้าว้ายว้ายว้ายไม่ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ต้องไปว้ายว้าย นี่เราตรงครับนิดหน่อยเก็บเติมไปแล้ว เป็นการฝึก โอ้ ทหาร เกียรติคักแท้ โอ้ยเด็ดตัวอ้าวอ้าวของแท้เขา โอ้ เอาบุญไฟวะนี่ เด็ดบุญไฟบ่ลูก โอ้ ฐานไต่เชือกครับ ฐานไต่เชือกครับ
เอาเอาเอาหนูเอากี่ตบโป๊ะมันดี
<laughs> สุวรรณา พวกเราตื่น <laughs> นอนอยู่นี่ หลับยาวเลย โอ้ ยุ เดี๋ยวสวัสดี คือเอ่อไปเฮ็ดตัวเฮ็ดคักเนี่ยแหละป้าตาย ลูกข่อยโอ้ตาย ลูกสาวข่อยมุนปุย อ่า สุวรรณา ป้าให้ให้แกล้งตัวสุวรรณาตัวแกล้งคักเนี่ย โอ้ ยังเพื่อนนี่ จำซื้ออะไรวะนี่ คนงามมันบุงเขียว
โอ้สามสี่สามทั้งหมดแถวตรง
นะครับ
เฮ้ยนี่ติล่ะ
สร้างยนต์ ที่หมายสร้างยนต์กู อืม
ขอขอบคุณค่ะ เรียกอาวุธขอหาแบกอาวุธตามข้าพเจ้ามากูเฝ้าบด
เรียน
รู้นะ อ้อมอยู่นี่สามรอบเลย
เอาบ่บ่คือบ่เปื้อนคุณครูเอาไหมเอาไหม บ่เปื้อนเอาไหม
เป็นแม่คู่
ว้าย
ไปไหนนะอ้อมลง ปวดขี้ค่ะปวดขี้
ปวดขี้โอ้ย
เริ่มมันอะไร